น้ำจิ้มเสฉวนเป็นยังไง
น้ำจิ้มมีสองอย่างครับน้ำจิ้มเป็นน้ำมันงาเป็นน้ำพริกแห้งแล้วก็ผสมกับถั่ว
ครับ
ไปดูดีกว่า
วัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะฮะไปชมกันดีกว่า
ครับ
เชิญเลยครับ
ไปทางไหนเอ่ยทางนี้ใช่ไหมคะ
เชิญครับ
นะฮะ
โอ้ ถ้าเราจะกินอย่างเงี้ยคือเราต้องเดินมาเลือกเองเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับลูกค้า
บุฟเฟ่ต์เหรอ
ต้องเข้ามาเลือกเองครับหยิบเอง
จะกินกี่ไม้ก็หยิบไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาคิดเงินก็คิดราคาตามไม้
เอ้า
ไม้ละ5 บาทครับ
5 บาทไม่
สมมุตินะขออนุญาตนะคะถ้าเราอยากกินอันนี้อย่างเงี้ย
อะไร เนื้อไก่
ก็คือ5 บาท
ใช่ ครับ
เนื้อไก่ปรุงรสเรียบร้อยมา
ก็คือ 5 บาท
ใช่ครับ 5 บาท
ถ้าเราจะกินกุ้งมี 3 ไม้ก็คือ15
สองไม้สามไม้ก็
บาท
ใช่ครับ
อ๋อคิดตามไม้จริงๆไม่ใช่ว่าไม้แบบนี้
ตามไม้
คิดตามไม้แบบนี้ครับผมไม้ก็คือไม้เสียบนี่แหละ
ที่เสียบอันนี้คือมีเนื้อวัว
อือหือ
เนื้อหมูครับ
เนื้อหมูอัน
แล้วก็นี่ไก่ครับ
นี้เป็นไก่โซนนี้จะเป็นโซนไก่นี่โซนปลาหมึกเห็ดหลายอย่างมีมันฝรั่ง
นี่ปลาหมึก ปลาหมึก นี่
ใช่ครับ
นี่ก็ในส่วนของเห็ดแล้วก็ผักนะฮะ
ค่ะ แล้วในส่วนของที่เป็นถ้วยๆอย่างนี้ล่ะคะ
ถ้วยก็ตำสีครับสีอย่างสีส้มก็40 บาท
40 บาท
สีดำก็30 บาทครับ
30 บาท
แล้วฝั่งนี้ผักสีขาวก็20 บาทครับ
นี่นะฮะก็มีผักกะหล่ำนะฮะแล้วผักกาดแก้วแบบนี้เลยนะฮะสดๆใหม่ๆเลยและทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับคุณปายสิตาฮะ
ใช่ใช่ คือ
นี่ฮะ
รากบัว
ใหญ่มากอันนี้นะฮะก็เหมือนกับเป็นยาจีนชนิดหนึ่งที่ใช้ตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่มาก ใช่ เราสองคนเลือกไหมพี่เจี๊ยบว่าอยากทานอะไร
เรื่องออกเงินนี่คือ
พี่ไง มาเลยค่ะขอถาดเลยค่ะน้องเอาไก่
เราเลือก พี่เอาเครื่องในผ้าขี้ริ้ว
พี่เจี๊ยบเอากุ้งไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวหนูหยิบให้พี่เจี๊ยบด้วยหนึ่งอันพี่เจี๊ยบเอาไก่ไหมคะ
เอาไก่ด้วยครับ หมดนะฮะครบนะฮะ
เชิญครับพี่
ครับผม
ไป
ได้ของเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างที่ต้องการนะครับก็มานั่งที่โต๊ะนะฮะ
เรียบร้อยแล้วก็ เห็นหน้าค่าตานะคะของซุปเนี่ยมีอยู่2แบบ
อันนี้เป็นเผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดซุปใสครับ
สูตรเนี่ยเอามาจากที่นู่น
สุดมาจากเฉิงตูครับ四川ครับ
อ๋อ
เฉิงตูนะฮะ
ที่เฉิงตูก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับครับ
นี่ครับเครื่องเทศต่างๆ
มาดูในส่วนของน้ำจิ้มบ้างอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำมันงาครับเธอกินกับใส่ผักชีต้นหอมแล้วก็มีกระเทียม
อ๋อนี่ อือฮึ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมาลองปรุงดูอันนี้คือต้นหอมนะคะไปชอบต้นหอมเยอะอันนี้เอางี้ของปายอ่ะให้คุณเคนปรุงให้ดีกว่า
ครับ ต้นหอม ประมาณ สาม ครับครับ
ต้องอร่อยแน่นอน แล้วก็น้ำมันหอย
ใช่ครับอันนี้กระเทียมครับ
เป็นของเขาสามช้อน
กระเทียม
ต้นหอมต้นผักชีใส่ไปเรียบร้อยแล้วจะให้ไป
ขอบคุณค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้ต้องปรุงไหมคะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแห้งครับผมว่าจิ้มกับน้ำมันงาก็ได้จิ้มกับอันนี้ก็ได้ครับ
อ่า ฮะ
อ๋ออันนี้คลุกต้องผสมกันไหม
ใช่ครับ
นี่อย่างนี้ผสมกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ตรงนี้ผมก็มีเมนูพิเศษให้พี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่四川ครับเป็น
เอา เป็นเส้นเหรอ
ใช่ครับที่เป็นหมึงมาล่าครับ
เหมือนหมาล่าโอเค
อ๋อ มาล่าโอเคเข้าใจ
ให้เราปรุงไม่เป็นให้น้องเขาปรุงเลยได้ไหมคะ
เป็นแป้ง น้ำมันงาใส่ไปในเส้นนะฮะเป็น น้ำพริกสูตรพิเศษ
ใช่ใช่ครับ
เผ็ดนะ ไปเราก็ไม่รู้ว่าเผ็ดขนาดไหน
นี่เป็นถั่วใช่ไหมคะคือถั่วตัวเดียวกับที่ใส่ในนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่ซีอิ๊วลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ
อ๋อเสร็จแล้วครับ
อ๋อก็เหมือนกับแบบว่าเป็นเรียกน้ำย่อยเหมือน
แล้วคือวิธีการทานก็คือยังไง
ผสมกันครับ
นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นบะหมี่เผ็ดนะครับ
บะหมี่เผ็ด ไม่เผ็ดนะเรารู้สึกว่ามันไม่เผ็ดมีรสเปรี้ยวนิดๆสดชื่นกินแล้วสดชื่นมาก
มีรสเค็มรสเปรี้ยวน่าจะเป็นจากน้ำส้ม
แต่เราอยากชิมอันนี้แล้วอ่ะ ก็ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
แปลกมากนะปกติเรากินชาบูก็ประเภทว่าเป็นเนื้อแบบสไลด์บางๆแล้วก็จิ้มจุ่มอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เขาคิดเป็นไม้อะเขาเสียบไม้มาให้แบบบาร์บีคิวอย่างเงี้ย
เป็นไม้งั้นขออันนี้ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นไก่นะคะเวลากินก็คือจิ้มลงไปเลย
ครับ
ตัวนี้นะคะน้ำซุปไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
谁料到天南地北还温柔。
น้ำซุปเขาจะเน้นความมันนะฮะแล้วก็กลิ่นของเครื่องเทศที่ใส่ลงไปสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะก็คือความโดดเด่นเผ็ดครับผม
多么完美。
กินเข้าไปนะคะสิ่งที่มันได้คือความเผ็ดปลายลิ้นไม่มากเผ็ดร้อนแต่ความหอมมันเยอะมากมันอร่อยมากอันนี้เป็นเผ็ด
เผ็ดร้อน คุณปายทานอันนี้หรือยังฮะ
ยัง
อันนี้คือหม้อที่เผ็ดเพราะมันมีทั้งพริกไทยสารพัดเลยในนี้คุณส่วนอันนี้ก็จะเผ็ดซอฟกันนิดนึง
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบชิมพริกอันนี้หรือยัง
ชิมแล้วครับ
พริกอันนี้มันมีความหอมมันเป็นพริกปรุงรสที่มีรสชาติอยู่แล้วในตัวเองนะคะ
ครับ
ถ้าใครชอบกินเผ็ดตัวนี้เหมาะมากอันนี้คือไส้เป็ด
ใช่ครับ
นี้เราใส่แบบไม่เผ็ดนะคะ
My baby boy。
ผักกับเขาครับ
ผักกาดขาวนะคะจริงๆนะเราจะบอกว่าใครที่ไม่จิ้มนะตัวน้ำซุปของเขาอ่ะมันมีรสอยู่แล้ว
ที่นี่ เขาเน้นมันนะ
ใช่
ปลาหมึกนะฮะ
ปลาหมึกก็เด้งหยุ่งอ่ะ
น้ำซุปนี่เติมได้ตลอดไหมคุณเคน
เติมได้ตลอดครับ
ถ้าเกิดว่ามาที่นี่เนี่ยนะคะมีเมนูอื่นๆนอกจากเมนูสุกี้อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับ มีข้าวผัดขายครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ครับ
ปกติคนเสฉวนเนี่ยเขากินกับหมี่กับกินกับข้าวผัดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านอยู่ที่อาซีครับข้างในครับใช่
ร้านสังเกตง่ายมากเพราะว่าตกแต่งเป็นแบบจีนเลย
จีน
ครับ
รับรองว่าหาเจอแน่นอนซวนตี้
กี่โมงถึงกี่โมงครับเปิด
เปิด5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนทุกวัน
อ้าวยาวเลย
5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ
แล้วมาจากอร่อยช่อง
ที่แรก
5จะทางร้านจะมี 15% ลดให้ครับ
นี่ไง
โปรโมชั่นพิเศษ
มาจากรายการเรา
นะฮะ
ลดไปเลยนะคะเฉพาะค่าอาหาร 15% เพราะว่าอาหารแบบนี้ไม่ต้องบินไกลไปถึงเสฉวนไม่ต้องไปถึงเฉิงตูก็ได้ทาน
ที่เมืองไทยก็มีแล้วที่ RCA นี่เองนะฮะขอบคุณมากๆครับคุณเคน
ตรงนี้
ครับ
ครับนะฮะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะครับสิ่งดีๆเรามีมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะอร่อยช่อง 5 นะครับของตรงไหนอร่อยร้านไหนดีนะฮะเราไปเจาะลึกอย่างแน่นอนนะครับเจี๊ยบกับคุณปายไปนะฝากด้วยครับวันนี้หมดเวลาครับกลับมาพบกันใหม่ศุกร์หน้า
ใช่ค่ะ
4:30 นกับอร่อยช่อง 5 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
只要你为我乖乖，My baby boy。